ดวงดี ทำนายฝัน ฝันเห็นศพ ฝันเห็นคนตาย ฝันเห็นศพ หากคุณฝันในลักษณะเช่นนี้ ทายว่าคุณกำลังจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ทางการค้าขาย ถ้าฝันเห็นศพที่มีน้ำเหลือง และหนอนไต่ยั้วเยี้ย ฝันนั้นจะทำให้โชคลาภที่มีสูงขึ้น หากคุณฝันเห็นศพมัดตาสัง มีกลิ่นเหม็นสะอิดสะเอียน ทำนายว่า คุณจะได้ลาภจากทางไกล หรือลาภการเสี่ยงโชคในไม่ช้า ฝันเห็นซากศพจำนวนมาก ทำนายว่า คุณจะได้พบเจอกับความอับอาย และความผิดหวังอย่างรุนแรง ความฝันนี้เป็นสัญญาณเตือนให้คุณ ตั้งมั่น และหนักแน่น พร้อมจับมือให้กำลังใจตัวเอง เพื่อก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปให้ได้ หากในความฝัน คุณเห็นรถศพ หรือขบวนรถศพ แห่ผ่านหน้า ทำนายได้ว่า คุณจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวง รวมถึงอาจได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ ฝันเห็นศพ ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า คุณจะได้ข่าวดี หรือลาภทางไกล หรือเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าเป็นเรื่องคดีความ จะได้ชัยชนะฝ่ายตรงข้าม ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภทางไกล หรือจะมีผู้นำลาภมาให้ถึงบ้าน คุณจะประสบโชคลาภทางการเงิน และการค้าขายดีขึ้น ฝันเห็นศพ ดวงความรัก ทำนายว่า สำหรับคนโสด คุณจะพบเนื้อคู่ที่อายุมากกว่า หรือสำหรับคนที่เคยมีคู่ หรือมีคู่อยู่แล้ว คนที่เลิกรากันไป กำลังจะกลับมา ขอให้คุณคิดพิจารณาให้ดี ว่าคุณควรไปต่อ หรือจบความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดี และโชคดีกันทุกคนค่ะ